สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็จะมาต่อหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ปฏิกิริยาเคมี และวัสดุในชีวิตประจำวันเรื่องปฏิกิริยาเคมีรอบตัวนะคะ โดยคุณครูธิดานัทค่ะ มาดูกันค่ะ นักเรียนภาพนี้เป็นภาพปราสาททัชมาฮาลนะคะ ซึ่งปราสาทนี้สร้างจากหินอ่อนสีขาวค่ะ แต่ทำไมเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ จึงทำให้ปราสาททัชมาฮาลนี้นะคะ กลายเป็นสีน้ำตาลค่ะ ค่ะ นักเรียนคิดว่าน้ำอัดลมที่นักเรียนบริโภคกันอยู่นะคะ มีฤทธิ์เป็นกรดหรือเป็นเบสคะลองช่วยกันตอบนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าค่า pH นะคะ ค่า pH นะคะมาจากคำว่า power of hydrogen นะคะ ค่า pH นะคะเป็นค่าที่แสดงความเป็นกรดเบสค่ะ ซึ่งความเป็นกรดเบสนะคะก็จะเป็นค่าของสาร ค่าความเป็นกรดเบสของสารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ อย่างทางด้านซ้ายมือนะคะเป็น pH scale ค่ะ ซึ่งจะมีค่าอยู่ในช่วง 1 ถึง 14 นะคะ ค่า pH นะคะ แล้วก็จะมีระบุนะคะว่าเป็นอะไรบ้าง แล้วก็จะมีสีค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าค่า pH น้อยกว่า 7 นะคะ สารนั้นจะมีฤทธิ์เป็นกรด อันนี้นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ก็คือตั้งแต่ 1 นะคะ ไล่ขึ้นมาถึง 6.9 แบบนี้นะคะ ที่น้อยกว่า 7 ค่ะ แต่ถ้าค่า pH มากกว่า 7 นะคะ เช่น 7.1 ไปถึง 14 แบบนี้นะคะ ก็จะมีฤทธิ์เป็นเบสค่ะ แต่ถ้าค่า pH มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ เขาบอกว่าแสดงว่าสารนี้เป็นกลางนะคะ เราเรียกจุดที่ค่า pH เท่ากับ 7 ว่า pH balance ค่ะ ค่ะ และอันนี้นะคะก็คือ กระดาษลิตมัสนะคะ 2 อันด้านบนสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตัวด้านล่างที่มีสีเหลืองๆ แล้วก็มีแถบสีอันนี้นะคะ เราเรียกว่ากระดาษ Universal Indicator ค่ะ ซึ่งกระดาษลิตมัสนะคะจะใช้ในการทดสอบความเป็นกรดและเบสนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนสีก็คือถ้าไปทดสอบแล้วกระดาษลิตมัสสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าสารที่ทดสอบนั้นเป็นเบส แต่ถ้าเอากระดาษสีน้ำเงินนะคะ กระดาษลิตมัสสีน้ำเงินไปทดสอบกับสารแล้วกระดาษลิตมัสสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดง แสดงว่าสารนั้นเป็นกรดค่ะ ส่วนกระดาษ Universal Indicator นะคะ ก็จะเป็นกระดาษที่สามารถใช้ทดสอบระดับความเป็นกรดเบสได้นะคะ โดยเมื่อกระดาษ Universal สีเหลืองนี้เปลี่ยนสีนะคะ ก็เอามาเทียบกับแถบสีนะคะ ซึ่งถ้าตรงกับแถบสีใดก็แสดงว่าระดับความเป็นกรดเบสอยู่ตามตัวเลขของแถบสีนั้นๆค่ะ ค่ะมาดูกิจกรรมที่ 5.4 ปฏิกิริยาของกรดกับเบสเป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือกรดกับเบสเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มีค่า pH ต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยกรดมีค่า pH น้อยกว่า 7 และเบสมีค่า pH มากกว่า 7 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เราก็จะเตรียมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ หรือโซดาไฟนั่นเองนะคะ ปริมาตร 5 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็เตรียมสารละลายกรดอะซิติก 5 ลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตลักษณะของสารแล้วก็ทดสอบความเป็นกรดเบสโดยใช้กระดาษ Universal Indicator นะคะ พร้อมทั้งระบุระดับของ pH ด้วย จากนั้นนะคะ เทสารละลาย 2 ชนิดนี้นะคะ เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วคนนะคะ พร้อมทั้งทดสอบความเป็นกรดเบสนะคะ โดยใช้กระดาษ Universal Indicator แล้วก็บันทึกผลค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตารางซึ่งใช้ในการบันทึกลักษณะของสาร สีของกระดาษ Universal แล้วก็ค่า pH ที่อ่านได้ค่ะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะกรดอะซิติกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นของเหลวใสไม่มีสีค่ะ เมื่อทดสอบกับกระดาษ Universal ค่ะ สีของกรดอะซิติกจะเป็นสีส้ม สีของโซเดียมไฮดรอกไซด์จะเป็นสีน้ำเงิน และค่า pH จะเป็น 3 และ 13 ตามลำดับค่ะ แต่หากนำกรดอะซิติกและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์มาผสมกัน ก็จะได้กระดาษ Universal เป็นสีส้มเหลืองและค่า pH เท่ากับ 7 ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อเติมสารละลายกรดลงในสารละลายเบส กรดกับเบสจะทำปฏิกิริยากันทำให้สารละลายที่ได้นะคะ มีค่า pH อยู่ระหว่างค่า pH ของสารละลายกรดและสารละลายเบสตั้งต้นค่ะ นั่นก็คือเท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ มาดูนะคะ ปฏิกิริยาเคมีของกรดกับเบสค่ะ ถ้าเติมสารละลายเบสลงในสารละลายกรดนะคะทำให้ค่า pH สูงกว่าสารตั้งต้น แสดงว่าเบสที่เติมลงไปไปทำให้สารละลายมีความเป็นกรดน้อยลงค่ะ แต่ถ้าเราเติมกรดและสารลงในสารละลายเบสทำให้ค่า pH ต่ำกว่าสารตั้งต้น ก็แสดงว่ากรดที่เติมลงไปเนี่ยไปทำให้สารละลายมีความเป็นเบสน้อยลงนะคะ นั่นก็คือมีความเป็นกรดมากขึ้นค่ะ ค่ะ มาดูอันนี้นะคะ ปฏิกิริยาของกรดกับเบสนะคะ จะได้ผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสารประกอบเกลือและน้ำค่ะ ถ้าเกลือที่เกิดขึ้นละลายน้ำได้น้อยนะคะ ก็จะเป็นตะกอน แต่หากเกลือที่เกิดขึ้นละลายน้ำได้ดี ก็จะเป็นสารละลายใสค่ะ เช่น ปฏิกิริยานี้นะคะ ก็คือกรดไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับเบสโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ก็จะได้เป็นโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงบวกกับน้ำค่ะ ซึ่งโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงกับน้ำนี้นะคะ จะมี pH เท่ากับ 7 ค่ะ นักเรียนคิดว่าถ้ากรดและเบสทำปฏิกิริยากับโลหะจะเป็นยังไง เมื่อกี้กรดและเบสทำปฏิกิริยากันนะคะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือบวกน้ำ แต่ถ้ากรดกับเบสทำปฏิกิริยากับโลหะจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ ในกิจกรรมที่ 5.5 นะคะ เป็นปฏิกิริยาของกรดกับโลหะ แล้วก็เบสกับโลหะค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้ขัดแผ่นสังกะสีและตะปูเหล็กด้วยกระดาษทรายนะคะ การขัดด้วยกระดาษทรายก็จะทำให้สนิมที่อยู่บริเวณสังกะสีกับตะปูเหล็กนะคะ มันออกไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ตัดแผ่นสังกะสีขนาดกว้าง 1 ยาว 1 เซนติเมตรค่ะ ใส่ลงไปในหลอดที่ 1 กับหลอดที่ 4 นะคะ และขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็จะตัดแผ่นอลูมิเนียมขนาดกว้าง 1 ยาว 1 เซนติเมตรนะคะ ใส่ลงไปในหลอดทดลองที่ 2 กับหลอดทดลองที่ 5 นะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตะปูเหล็กในหลอดทดลองที่ 3 กับหลอดทดลองที่ 6 ค่ะ โดยขั้นตอนที่ 5 นะคะ ให้เติมสารละลายกรดไฮโดรคลอริกลงในหลอดทดลองที่ 1 กับ 3 และเติมสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟลงในหลอดที่ 4 กับ 6 นะคะ และก็สังเกตผลการทดลองค่ะ ค่ะ และอันนี้นะคะเป็นตารางบันทึกผลนะคะ โดยหลอดที่ 1 ใส่สังกะสีลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริก หลอดที่ 2 ใส่อลูมิเนียมลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริก หลอดที่ 3 ใส่ตะปูเหล็กลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ส่วนหลอดที่ 4 ถึง 6 นะคะ เปลี่ยนจากสารละลายกรดไฮโดรคลอริก เปลี่ยนสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ แล้วก็เป็นสังกะสีอลูมิเนียมและตะปูเหล็กตามลำดับค่ะ ดูผลการทดลองนะคะ ถ้าเติมสังกะสีอลูมิเนียมแล้วก็ตะปูเหล็กลงไปในหลอดที่มีกรดไฮโดรคลอริกนะคะ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือเกิดฟองแก๊สขึ้นทันทีนะคะ ในปริมาณมากค่ะ แล้วก็สังกะสีที่เกิดปฏิกิริยากัดกร่อนกับกรดไฮโดรคลอริกนะคะ สังกะสีก็จะไม่มันวาวค่ะ แต่ถ้าเราใส่อลูมิเนียมลงไปในกรดนะคะ ก็จะเกิดฟองแก๊สขึ้นอย่างช้าๆ และปริมาณน้อยค่ะ เกิดฟองเหมือนกัน แล้วก็ถ้าใส่ตะปูเหล็กลงไปในกรดไฮโดรคลอริกก็จะเกิดฟองแก๊สขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เกิดปริมาณมากด้วย แต่ถ้าเปลี่ยนกรดไฮโดรคลอริกเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ก็จะเกิดฟองแก๊สขึ้นนะคะ ในสังกะสี แล้วก็เกิดฟองแก๊สขึ้นหากใส่อลูมิเนียมลงไปนะคะ โดยอลูมิเนียมก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ ส่วนถ้าใส่ตะปูเหล็กลงไปในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เราจะไม่พบการเปลี่ยนแปลงค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ก็จะได้ว่าโลหะบางชนิดที่เราใช้นะคะ บางชนิดก็สามารถเกิดปฏิกิริยากับกรดแล้วก็เบสได้เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือแก๊สนั่นเอง แล้วก็อาจจะสังเกตสีหรือผิวของโลหะนะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นด้วย เช่นบางอย่างอาจจะกัดกร่อน บางอย่างอาจจะไม่มันวาว และบางอย่างอาจจะเป็นสีดำค่ะ ค่ะ ปฏิกิริยาของกรดกับโลหะนะคะ ก็จะได้เป็นเกลือของโลหะบวกแก๊สนะคะ แก๊สที่ว่านี้ก็คือจะเป็นแก๊สไฮโดรเจน ตัวอย่างเช่น กรดไฮโดรคลอริกนะคะ หรือกรดเกลือทำปฏิกิริยากับสังกะสีนะคะ ก็จะได้เป็นซิงค์คลอไรด์บวกแก๊สไฮโดรเจนนั่นเองค่ะ ถ้าเบสทำปฏิกิริยากับโลหะนะคะ ก็จะได้เกลือของโลหะบวกแก๊สไฮโดรเจนค่ะ ตัวอย่างเช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟทำปฏิกิริยากับสังกะสี ก็จะได้เป็นโซเดียมซิลิเกตบวกแก๊สไฮโดรเจนนะคะ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกรดทำปฏิกิริยากับโลหะ หรือเบสทำปฏิกิริยากับโลหะ ก็จะได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ ตะปูที่เกิดสนิม นักเรียนคิดว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ตะปูที่เกิดสนิม นักเรียนว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ตะปูที่เป็นโลหะนะคะ เกิดสนิมค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาทำการทดลองนะคะ โดยสังเกตตะปูนะคะซึ่งทำการสังเกตทั้ง 3 วันด้วยกันค่ะ ค่ะ วันที่ 1 นะคะ ก็จะเกิดของแข็งสีน้ำตาลนะคะ ในหลอดที่ 1 วันที่ 2 เกิดของแข็งสีน้ำตาล และวันที่ 3 ก็เกิดของแข็งสีน้ำตาลค่ะ ส่วนหลอดที่ 2 และ 3 ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ สมการการเกิดสนิมเหล็กนะคะ ก็จะต้อง 1 มีเหล็กทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน และทำปฏิกิริยากับน้ำหรือความชื้น ก็จะได้เป็นสนิมเหล็กค่ะ จากการทดลองสรุปผลได้ว่าหลอดทดลองที่ 2 และ 3 ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่หลอดทดลองที่ 1 เนี่ยจะเกิดนะคะ ของแข็งสีน้ำตาลแดง เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสนิมค่ะ ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าเหล็กจะเกิดสนิมได้ก็ต่อเมื่อสัมผัสกับความชื้นแล้วก็แก๊สออกซิเจนค่ะ ค่ะ สนิมนะคะ เมื่อเหล็กสัมผัสกับแก๊สออกซิเจน และน้ำหรือความชื้นในอากาศนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ผลิตภัณฑ์เป็นสนิมเหล็ก เขียนได้ดังสมการต่อไปนี้ค่ะ ได้เป็นเหล็ก Fe เหล็กนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน O2 บวกความชื้นหรือน้ำ H2O ได้เป็น Fe2O3 H2O นะคะ หรือเหล็กนะคะเหล็กออกไซด์นั่นเองค่ะ วิธีการป้องกันสนิมนะคะ สนิมที่เกิดกับเหล็กหรือโลหะต่างๆนะคะ ที่โดนความชื้นกับแก๊สออกซิเจนในอากาศนะคะ จะทำได้โดยทาสีนะคะ บนผิวของวัสดุนั้นๆ หรือเคลือบด้วยน้ำมัน ห่อหุ้มด้วยพลาสติก ห่อหุ้มด้วยยาง หรือหลีกเลี่ยงจากความชื้นค่ะ ปฏิกิริยาเคมีส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างไร นักเรียนคิดว่าเกิดการส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตรอบตัวไหมคะ ค่ะ อันแรกเลยการเผาไหม้นะคะ การเผาไหม้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สออกซิเจน กับสารประเภทเชื้อเพลิงนะคะ สารประเภทเชื้อเพลิง ซึ่งก็จะมีองค์ประกอบเป็นพวกคาร์บอนนะคะ กับไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ เราเรียก เชื้อเพลิงนั้นว่าสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอน นะคะ การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนในขณะที่มีแก๊สออกซิเจนเพียงพอนะคะ ก็จะเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ตามสมการค่ะ สารประกอบไฮโดรคาร์บอนหรือเชื้อเพลิงนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนในปริมาตรที่เพียงพอนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะคะ หรือเรียกว่าการสันดาปแบบสมบูรณ์ค่ะ ต่อมานะคะมาดูการเกิดฝนกรดนะคะอันนี้คุ้นมาก น้ำฝนนะคะ น้ำฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็มาทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ ก็จะได้สารละลายที่มีความเป็นกรดอ่อนๆ ค่า pH ต่ำกว่า 6 นะคะ เราจะเรียกว่าฝนกรดค่ะ สมการการเกิดฝนกรด เช่น แก๊สไนโตรเจน ไดออกไซด์ NO2 ในอากาศนะคะทำปฏิกิริยากับน้ำฝนได้เป็นกรดไนตริกบวกแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ค่ะ หรือแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในอากาศ SO2 นะคะทำปฏิกิริยากับน้ำก็จะได้เป็นกรดซัลฟิวริกนะคะ หรือกรดกำมะถันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาดูสมการหรือการสังเคราะห์แสงนะคะ การสังเคราะห์แสงก็จะเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืชนะคะ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ โดยเราจะใช้พลังงานแสงดูดซับไว้ด้วยคลอโรฟิลล์ค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่ได้นะคะก็จะเป็นน้ำตาลนะคะกับแก๊สออกซิเจน นะคะ ค่ะมาดูสมการเคมี หรือสมการการสังเคราะห์แสง ซึ่งเด็กๆก็จะคุ้นกันอยู่ ก็จะเป็นน้ำบวกแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีแสงและก็คลอโรฟิลล์เป็นตัวกระตุ้นนะคะ ก็จะได้เป็นน้ำตาลบวกออกซิเจน แล้วก็บวกแก๊ส น้ำตาลบวกออกซิเจน แล้วก็บวกน้ำค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับปฏิกิริยาเคมีรอบตัวค่ะ บ๊ายบายค่ะ